สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวๆค่ะ มื้อนี้แกงไก่ใส่หัวปลีค่ะ แล้วก็มี ป่นกบ ป่นกบบ้านเด้อค่ะ ฝนตกแฮงก็เลยได้กบ แล้วก็มี บักแลดีดผักไชยานะ รู้จักอยู่บ่ผักไชยาลวกหรือว่าใบผงชูรสอะนะ ผักผงยอดผงชูรสผักขาแล้วก็ ยอด อิหยังก่อนนี่ คิดบ่ออกกฐินโอ้ย แซ่บค่ะ แกงบ้านๆ ใส่ผักอีตู่หลายๆ เอามันสะดวกเจ้าของกินเด้อ มันเป็นข้าวเช้าเอาสะดวกเจ้าของกินนี่ล่ะ ป่นกบบ้านเด้ ซื้อมาพร้อมอึ่ง กิโลละ200บ่ กระดูกหมูอ่อมกระดูกหมูใส่ปลีซั่นดอกบ่แม่นไก่ ป่นกบนี่ต้องกินกับยอดกฐินเข้ากันดีดีเด้อค่ะ เก็บมาลวก แซ่บ มันสิหวานหวาน อยู่บ้านน่ะเอิ้นผักผงชูรส สดกว่านะ แต่ชื่อมันจริงๆอ่ะ มันเรียกว่าผักไชยา เอามาผัดน้ำมันหอยก็แซ่บ ชะอมลวก หรือผักข่า ลองน้ำใส่คอกัน แดดบ่มีเลยค่ะมื้อนี้ฝนคือสิตก บางคนถามว่าอ้าวอึ่งน่ะเมากับแพ้น่ะมันคือกันบ่ ไม่ได้แพ้หรอกค่ะ แต่เมา เมาก็หมายถึงมันวิน กินไข่หลาย ไข่อึ่งน่ะมันเฮ็ดให้เมา มันวิน รู้จักบ่ ผู้บ่เป็นก็บ่เป็น แพ้หั้นล่ะเมา ก็สิแพ้อันเดียวกันหั้นล่ะค่ะ ผู้เป็นก็เป็น กินหลายน่ะมันวิน วินมิงมิงพู้นแหล้ว คักกว่าเมาเหล้าพู้นเดะ เมาเหล้ามันยังม่วนเดะ เมาไข่อึ่งมันบ่ม่วนเดะ <laughs> มันได้ตำยาใส่พู้นแหล้ว ผักขา แมงวันก็หลาย บ่หลายดอก3ตัว พอได้มาเป็นหมู่ ก็บ่ได้ไปไสคือเก่าล่ะค่ะ เฝ้าสมบัติ สมบัติบ่มีหยังดอก เสาเรือน กับแมงวันนี่ล่ะ กับบ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจริง <laughs> สุดท้าย สิ่งที่คนต้องการบ่ ความสุขกับสุขภาพ แค่นั้นล่ะ คุณแม่แกงแซบๆ แกงใส่อัน กระดูกหมู ใส่หมูพร้อม เผ็ดจักหน่อย แซบค่ะ แม่ป่นจักตัวนี่แม่ ป่นสามตัว กำลังสิแพ็คของ ชะอมลวก แซ่บ บ่เหม็นแห้ง อากาศเย็นสบาย ยังมีแต่เสียงนกจิบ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 อยู่นี่แหละค่ะ กับเสียงแมงวัน นกกระจิบกระจาบไปจั่งซั้นล่ะ เป็นธรรมชาติ ของมะม่วงกำลังสิสุกเด้อ เสียงนกหยอกกัน แซ่บป่นกบ ซดน้ำ แนวกินอยู่บ้านก็จั่งซี้แหล้ว ซดแต่น้ำกับปลีก็แซ่บแล้ว แกงบ้านๆ ใส่ปลาแดก ผักอีตู่ ต้นก็กินแล้วบ่แม่
กินแล้ว
อ้วนนำข้าวเหนียวนี่ล่ะ ข้าวเหนียวพาอ้วน มันแซ่บเนาะ กินยามใดก็แซบ ข้าวเจ้าก็มักอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าเป็นคนอีสานเนาะ กินก็บ่ค่อยอุ่นท้องเท่าข้าวเหนียวเดะ ลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวเนาะ ฮอดแนวกินสังเกตโลดสิกินแต่แนวบ้านบ้านดอก ผัดทอดบ่ค่อยปานใดผัดกับทอดเนี่ย กินนอกบ้านก็สิจั่งซี้แหน่ ยามกลางวันน่ะ เวลากลางวันน่ะ มันสิยาวคัก จะไปปาดมะม่วงสุกกิน กับข้าว คือสิแซ่บอีก คุณแม่ป่นกบแซบคัก ดูเดือด ว่าสิเศร้า แซบแฮง ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ